วันนี้ผมอยู่กับรถ BMW X3 xDrive20d รถปี 2019 ตัวนี้เป็นตัว M Sport เครื่องยนต์ดีเซล 2,000 Twin Turbo 190 แรงม้า
ราคาป้ายแดง 3,659,000 บาท
หายไป 2 ล้านบาท เพียงแค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับ จอดอยู่ที่นี่แล้วโชว์รูมมายรถบ้าน นี่คือตัว M Sport นะฮะ ทางเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมตัดดำนะ เป็นสี gloss black ระบบไฟหน้า ตัวนี้เป็น BMW LED นะ ไฟหน้าที่ดีที่สุดในปี 2019 รถอีกหนึ่งคันที่ประหยัดน้ำมันมากๆ และเฉลี่ยถึง 18-20 กิโลลิตรได้แบบสบายๆ ลูกค้าที่วิ่งทางไกลนะไรที่เป็น ตัวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แสนจะคุ้มค่าคุ้มราคา แรงบิดกับอัตราการสิ้นเปลืองการประหยัดน้ำมัน จะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆสภาพยางเนี่ยเกือบ 100% นะครับ ยางคันนี้เป็นยางเฟอร์รารี่ 23 นะครับ ปี 2024 แล้วเนี่ยสมบูรณ์มากๆเลย19 เนี่ย หนึบ firm แล้วก็รองรับความเร็วได้ดีแน่นอนครับ ยางเฟอร์รารี่ยางคอนติเนนตัลนะครับที่เกรดดีที่สุดที่ BMW ใส่ติดรถมาเลยนะฮะและนี่เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับ part กันชนท้ายแบบ M Sport นะครับกับไฟท้าย LED นี่สัญลักษณ์ X3 Drive 2 ความว่าคันนี้คือ X Drive ตัวท็อป 20D โลโก้ monogram นะครับที่ฝังโลโก้ BM ไว้อย่างหรูหราฟิล์มนี่ก็คือเป็นฟิล์มประหลอดด้วยนะครับ ดูด้านท้ายนิดนึงนะฮะด้านท้ายที่เก็บสัมภาระนะครับมีตัวกะระยะตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ ประตูบานท้ายเปิดแบบไฟฟ้าขึ้นมาอย่างนี้ด้านท้ายนี่ที่เก็บสัมภาระแบบจุกๆนะเอายัดกระเป๋าเดินทางอุปกรณ์ตีกอล์ฟหรือสัมภาระทุกอย่างนะถ้าดูจากสายตานะ 500-600 ลิตรได้สบายๆนะครับ ที่เก็บสัมภาระแบบเหลือๆนะฮะนี่มีม่านบังสายตาให้ด้วยนะฮะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะภายในนะไม่เคยทำสีมาแม้แต่ชิ้นเดียวนะมีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะการใช้งานที่ศูนย์ BM นะฮะ นี่ด้านหลังเนี่ยข้างใน อุปกรณ์ช่วยเหลือนะฮะ ชุดพยาบาลนะครับคู่มือการใช้รถนะเก็บรองเท้าหรือเก็บสัมภาระอื่นๆได้อีกนะฮะประมาณนี้นะฮะรายละเอียดปิดด้วยไฟฟ้านะฮะนี่คือบั้นท้ายของเขานะครับบั้นท้ายคันนี้สวยหรูจริงๆนะฮะ เป็นไฟ LED แบบเดินเต็มเส้นเลยเป็นสีที่เปิดตัวเป็นสี signature ของ BMW นะฮะในทุกๆรุ่นสีของผู้นำแห่งความยิ่งใหญ่ตู้นี้นะ keyless ทั้ง 4 บานนะฮะด้านในเนี่ย control นะ ลายคาร์บอนเทาๆตัดสีเงินด้านๆนะฝัง monogram ที่เป็นโลโก้ XIM Sport มีเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยเกียร์ไฟฟ้านะมีโหมด auto hold ระบบ ลงจากทางลาดชัน Eco โหมด Comfort โหมดสปอร์ตนะไฟฟ้านะ multimedia entertainment ทุกอย่างนะครับ ปุ่ม push start นะ A stop Memory seat 2ตำแหน่งคนขับนะฮะด้านเดียว นี่มี wireless charger ให้ด้วย ภายในนี่โห ดูเบาะนะฮะ นี่ถ้าบอกว่าไมล์ 30,000 หรือ 40,000 โลนี่แบบ กลับไมล์มานี่ไม่รู้เลยนะฮะ ภายในนี่สวยจริงๆเลยกริบจริงๆเจ้าของดูแลรถดีมากๆแล้วก็ให้หลังคาแก้วมานะฮะตัวนี้ปี 2018 19 ขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีปุ่ม SOS นะเป็นปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะฮะที่ BMW ให้มานะนี่คือด้านท้ายนะฮะกว้างนะฮะแล้วก็มีแอร์ด้านท้ายเนี่ยปรับเป็นดิจิตอลนะแยกอุณหภูมิได้นะฮะ นี่ปรับ auto นะฮะดูเบาะด้านหลังนะ นี่แทบจะไม่ได้นั่งเลยนะกริปจริงๆกริปมากๆจริงๆนะครับนี่มีม่านบังแดดด้วยนะฮะ เพจบันไดข้างเนี่ยตรงเนี้ย M Sport นะฮะ บ่งบอกต้องการตะโกนให้รู้นะฮะว่านี่คือ M Sport แท้นะฮะ นี่ห้องเครื่อง รถคันนี้นะสีเดิมทุกชิ้นนะฮะไม่เคยทำสีมาแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับนี่คือเครื่อง Twin Power Turbo นะเครื่อง 2,000 ดีเซลนะ190 แรงม้าแรงบิด ขุมพลังแบบเหลือๆแล้วเหยียบได้ดั่งใจนะฮะแล้วประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเครื่องยนต์ดีเซลของ BMW เท่านั้นนะสำหรับคนที่เล่นรถ BM นะฮะเซียน BM นะรู้กันแน่นอนนะไม่ต้องพูดเยอะว่ารถ BM เนี่ยประหยัดน้ำมันแค่ไหนให้ดูหัวน็อตนะฮะนี่หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ รถเดิมๆนะพี่ marking โรงงานอยู่ครบนะครับนี่ตากล้อง pan มาดูใกล้ๆ pan ช้าๆเลยนะฮะ pan ช้าๆเครื่องเนี่ยเดินนิ่งเงียบนะฮะและที่สำคัญที่สุดนะครับกับที่พูดมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เครื่องเป็นแค่เพียงคำพูดลมปากไม่ได้นะผมเอง warranty เครื่องยนต์ให้นะ2ปี 70,000 กิโลหรือ 128 รายการอะไหล่นะซ่อมศูนย์ BM ทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับลูกค้ามายรถบ้านนะมั่นใจได้ในคุณภาพนะ
ราคาที่ผมจะเสนอขายนะครับเพียง 1,480,000 บาทนะครับกับ warranty แบบจุกๆนะฮะกับรถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆรถที่ไม่เคยทำสีนะฮะรถที่มี warranty โชว์รูมเหลืออยู่ถึงเดือนกันยานะฮะปี 68 ภาษีพรบขาดเดือนธันวานะฮะปี 68 เช่นกันและผมจะแถม warranty 128 รายการนะฮะ 70,000 กิโล หรือ 2 ปีเต็มนะซ่อมศูนย์ BM ทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับคันนี้ใครที่ตามหาอยู่ BMW X3 xDrive 20d คันนี้รถปี 2019 นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน โทรมาได้เลยนะครับ 090 695 6969 นะโชว์รูมมายรถบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ อยู่ตรงสี่แยกแมคโครนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ